การบวชเนี่ยมันมีหลายนัยยะมีหลายเจตนา จริงไหมครับ อย่างการบวชบางคนอยู่ข้างนอกไม่ได้ ผมผ่านมาเยอะผมเป็นเจ้าอ่าอยู่กับหมู่คณะเป็นเจ้าวาดมาหลายยุคหลายสมัย นะ บางคนมาบวชเนี่ยโอ้ยบวชถ้าผมเก็บเงินได้สักแสนห้าเนี่ยผมก็จะออกไปเอาเมียแล้วก็มีอย่างนี้คิดอย่างนี้ก็มี
แนวแนวโน้มจะเปลี่ยนไปไหมหลวงตาในยุคสมัยใหม่การเรียนรู้ธรรมะศึกษาธรรมะจะเปลี่ยนรูปแบบไหม
ท่านเคยคิดบ้างไหมครับว่า ศาสนาพุทธเราก็อยู่ในกฎของไตรลักษณ์
ครับ
เราจะไปรักษาได้อย่างไร แต่จะเสื่อมไวเสื่อมช้านะมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องเสื่อมแน่นอน ทำไมเราไม่ทำใจไม่เห็นตัวนี้ล่ะครับ เพราะทุกอย่างอยู่ในกฎของไตรลักษณ์หมดไม่ใช่เลยครับ ฮะ อ่ามันจะต่างอะไรกับอ่าอ่าหมอลำคนหนึ่งชื่อไอ้สินชัยน้อยอ่ะ เขาจะอนุรักษ์หมอลำ อ่าทำนองอุบล คือเขาเป็นคนสุดท้ายเขาบอกเขาจะอนุรักษ์ไว้จนได้ แต่วันหนึ่งไอ้สินชัยน้อยไม่มีจะกิน ฮะ ติดหนี้ติดสินมึงลำออกไหมล่ะ ฮะ มึงจะอนุรักษ์ได้จริงไหมแม้แต่ตัวมึงก็จะตายอยู่เนี่ย ฮะถ้ามึงจะอนุรักษ์ได้มึงก็ต้องมีพื้นฐานที่ ช่วยตัวเองยังไม่ได้มึงจะอนุรักษ์ใครได้
ความฝืนมันแข็งด้วย
ใช่ พอมาหาผมผมบอกว่ามึงอย่าบ้าขนาดนั้นเลยมึงอนุรักษ์ไม่ได้แต่ตัวมึงยังหิวอยู่เนี่ย ฮะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นนะครับสอนเรื่องปล่อยวาง แต่ไม่ใช่ปล่อยวางปล่อยปละละเลยนะ เราต้องมองถึงปัญหาคนมันมีปัญหาทุกอย่างนั่นแหละงั้นไม่เรียกว่าคนหรอก
ผมเคยถามผู้คนมากมายหลวงตา ถามว่าคำถามง่ายๆก็คือว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ปล่อยวางหรือสอนให้ยึดมั่นถือมั่น ทุกคนตอบเหมือนกันเลย สอนให้ปล่อยวาง แต่ว่าในชีวิตจริงโลกความเป็นจริง พวกปล่อยวางไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นเสมอเลยเลยมันก็เกิดความขัดแย้ง
เอ้า มันไม่ใช่ปล่อยอย่างนั้น ถ้าคนโง่ๆก็เหมือนกับ มีพระองค์หนึ่ง ลมพัดหลังคาออก ฝั่งนี้ก็ย้ายไปอยู่ฝั่งนั้น ฮะ บอกพอครูบาอาจารย์มาเห็นทำไมไม่ซ่อมอ่ะเอ้า เมื่อวานเห็นบอกสอนให้ปล่อยวางผมก็ไม่ทำไง อันนั้นไม่ได้ปล่อยวางครับ <laughs> ปล่อยปละละเลยฮะ จริงไหม คำว่าปล่อยวางเราต้องมองหา อ่าทำไมอ่ะผมต้องทำงานนะครับผมทำงานหนักมากนะ และที่ผมบวชมาผมก็ตั้งใจบวชมาเพื่อหนีครอบครัวสร้างครอบครัวมาผมทั้งชีวิตผมผมทิ้งมา ทั้งที่ผมจะได้อยู่สงบ ทำไมผมต้องมาสร้างกุฏิสร้างถนนให้คนอยู่ อะ ทั้งที่ผมก็อยากไปอยู่คนเดียวนะผมทิ้งครอบครัวมาเลยจริงไหม ฮะ มันคืออะไรกันแน่นะครับดูดีๆ อ่ะ
ครับมันมันคืออะไรครับหลวงตา
ท่านก็ไปหาคำตอบเอาเอง จริงไหมล่ะ
ก็ก็อย่างที่ถามหลวงตาไปทีแรกว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าสอนให้ปล่อยวางแต่ว่าคนมันไม่ยอมปล่อยวาง แล้วก็มาตีกันยุ่งนงอีนางนี่มันเพราะอะไรครับ
ไม่ไม่ไม่ตีหรอกครับ คนมันก็ธรรมดา คนมันมีหลายระดับนะธรรมะก็ต้องมีหลายระดับ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเป็นหมอ เป็นหมอใหญ่หมอที่ฉลาดหมอที่เก่งกาจมากท่านรักษาคนไม่ใช่รักษาเหมือนกันหมดนะครับมันคนคนละโลก จริงไหมท่านถึงประสบความสำเร็จเหมือนเราพยายามจะเอาความเห็นของตัวเองไปใส่คนอื่นมันมันผิดนะครับเราเราป่วยอย่างเงี้ยมันจะคนเราไม่ได้ป่วยเหมือนเราเนี่ย จริงไหม ทำไมผมจึงไม่สอนคนในวัดว่าต้องเป็นอย่างผมมันจะเป็นได้ยังไงล่ะครับ ฮะ ฮะท่านก็ไม่เหมือนผมเนี่ย อันนี้ก็ไม่เหมือนผมมันจะไปสอนกันได้ จะมาเป็นเหมือนผมเป็นไปไม่ได้ ฮะ ฮะ จริงไหมเขาก็รักของเขาอย่างพวกอ่าเขาไปบูชาพญานาคเขาก็รักของเขา ฮะ
สิ่งที่ควรจะเป็นเหมือนเช่นเช่นเรื่องจิตสงบจิตนิพพานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหลวงตาที่ควรจะถึงควรที่จะเป็นควรจะเหมือนกัน
เอ่อ อ่าคนเราอ่าจะเห็นคุณค่าของศาสนา นะ มันก็ต้องเข้าถึงศาสนาจริงๆอะ ไม่ใช่เห็นแต่น้องนอกนกแก้วนกขุนทองพยายามเปลี่ยนแปลงว่าอย่างนั้นอย่างนี้ นะ อ่าศาสนาพุทธเราไม่ใช่จิตวิทยาไม่ใช่ปรัชญา นะ อ่าอย่าลืมว่าจิตวิทยาเนี่ยมันเป็นจิตใต้สำนึกใช่ไหมครับพวกนักจิตวิทยาจะหาว่าอ่าอาจจะใช้จิตวิทยามาวิเคราะห์มาวิจารณ์นะนะมันคนละเรื่องจะจิตภาวนามันเป็นจิตเหนือสำนึก มันเหนือความคิดเหนือเหตุผลของคนไง จริงไหม <laughs> หลวงตาก็เป็นพระแค่พระธรรมดาองค์หนึ่งนะจริงไหม จริงไหมล่ะ ผมไม่ใช่พระอรหันต์นะ เหมือนท่านบอกว่าเอออาจารย์หลวงตา เป็นที่ปรึกษาให้ผมหน่อยผมบอกว่าผมก็พูดตรงๆกับท่านน่ะ ไม่หรอกผมไม่เป็นไม่ได้เดี๋ยวท่านพาผมไปปีนเสาไฟผมผมไม่เอาจริงไหม ฮะ จริงไหมล่ะ เออท่านไปปีนคนเดียวเถอะ จริงไหม แต่ผมไม่ได้รังเกียจท่านนะ จริงไหมท่านมาเมื่องวดก่อนมานอนเราก็คุยกันแบบเนี้ยเอ้ยท่านทำแบบนั้นก็ดีนะ จริงไหม
ครับ
ผมก็ไม่เคยคัดค้านท่านนะ และไม่รังเกียจท่านด้วยเอา จริงไหม ท่านก็เป็นของท่านจริงไหมล่ะ
ครับ
อ่าผมสนับสนุนท่านไหมสนับสนุนท่านเป็นเพื่อนผมเนี่ย มาผมก็ต้อนรับจริงไหม เออเห็นไหม ท่านก็เป็นคนที่น่ารักเป็นอาคันตุกะของผมจริงไหม
ครับ
เนี่ย ผมก็ไม่เห็นรังเกียจท่านนะ เอออยู่นานๆนะอย่าเพิ่งไปนะว่างั้นพอกลับไปท่านไปปีนต้นโพอีกผมก็ยังไม่ได้ว่าเลย <laughs> จริงไหมล่ะ <laughs> ยิ่งพาเราไปยุ่งกับโลกมากเท่าไหร่เนาะนี่มันก็ยุ่งพอแรงแล้วนะ ฮะจริงไหมล่ะ พระก็ต้องมีจุดยืนพระก็ต้องมีกฎของพระโยมก็มีกฎของโยมจริงไหมล่ะเราก็แต่เราอยู่ร่วมกันได้ไม่ใช่เหรอ ฮะ ไม่ใช่ไปเที่ยวโฆษณาว่าตัวเองเป็นคนดีแต่เบียดเบียนคนอยู่เรื่อยๆจริงไหม
คือเราพระเราไม่อยากจะยุ่งอยากจะสงบสันติแต่ว่าเอ่อ เกมกลเกมทางสังคมทางโลกมันเข้ามายุ่งด้วยเข้ามาจัดการเราด้วย
เขามายุ่งเราก็ไม่ไปยุ่งกับมัน มันก็จะเป็นอะไรล่ะมันมาสิ ไอ้เปียกก็มาใครก็มาเนี่ยมาเนี่ยสอสอก็มาก็เพื่อนกันไม่ใช่ไอ้สอสอคุยมันก็เป็นมันไม่ใช่ศาสนาพุทธด้วยซ้ำไปมันเป็นเสี่ยวกันกับผมใช่ไหมไอ้ชูวิทย์อ่ะ ฮะ อ้าวทำไมเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้เลยเหรอมึงเป็นสส
สสก็มาหลายพรรคการเมือง
มาไล่พักเลยมาหาผมเนี่ย
ไม่ใช่มาพรรคเดียว
อ่ะ จริงไหมไอ้มึงมามึงก็เป็นเพื่อนกับกูไว้ว่าไงไอ้กุยไว้ เป็นไงเพื่อนมึงส่งลูกมึงลงไหมเออส่ง เออดีเว้ยมึงก็ชอบของมึงมึงก็เล่นไป จริงไหม อ่าถ้าวันไหนมึงไม่ชอบมึงมาบวชกับกูนะเพื่อน <laughs> จริงไหม เราไม่เห็นไปยุ่งเลย มันจะมาดึงเราไปได้ยังไงกูไม่ไปกับมึงอ่ะ มันอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่หรือไม่ใช่อยู่ที่เขานี่เดี๋ยวอย่าไปโทษเพื่อนดิ ไม่ใช่เพื่อนชั่วเราจะชั่วตามจริงไหม อ่ะเพื่อนกินเหล้าไม่ใช่ว่าเราไปติดเพื่อนเราก็เพื่อนเพราะเราเข้าปากเองไม่ใช่อ่ะ ฮะ มันจะเป็นไรไปเราจะเมาได้ยังไงนะเมื่อเราไม่กินอ่ะ เราไปโทษแต่เพื่อนก็ไม่ได้ เพื่อนมาที่นี่เขาไม่คุยเรื่องงานเพราะอะไรเขามาสงบจิตใจมาทำบุญ เห็นไหม ไม่ใช่เอาเรื่องการเมืองมา ไม่ว่าทหารมามึงจะยศใหญ่ขนาดไหนมามาที่นี่เราต้องเป็นเพื่อนกันนะ มึงจะมาเป็นนายทหารใหญ่ก็ไม่ได้ถ้าอยากเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าก็ต้องอยู่ที่ผู้ที่ว่าการอำเภอเข้ามาวัดมึงก็ต้องเป็นอุบาสกอุบาสิกามาวัดกูกูใหญ่เว้ยกูบอกไง <laughs> ฮะ จริงไหม แหมมาวัดกูมึงใหญ่มาใหญ่ทำไงเพื่อน กูไปวัดมึงเออกูต้องเคารพมึงเว้ย <laughs> จริงไหมล่ะ มึงมาบ้านกูแหม นะกูก็ต้องให้เกียรติเพื่อนนะเอ้ยเพื่อนวันนี้กูมีเอ้ยมามาคุยเรื่องธรรมะดีกว่า ถ้ามึงจะไปคุยเรื่องการเมืองมึงอย่ามาวัดกูนะวันนี้วัดนะ จริงไหม เราต้องเคารพสถานที่ด้วย ต้องรู้จักกาลเทศะจริงไหม อ่ะเพื่อนเป็นสสเพื่อนจะมาพูดถึงเรื่องหัวคะแนนก็ไม่ได้ที่วัดมึงต้องคุยธรรมะจริงไหม เราก็เคารพเขาเขาก็เคารพเราจริงไหม ถึงจะเป็นหน้าที่การงานมึงจะเป็นโจรก็ตามมาหากูเนี่ยมึงก็ต้องมาเลิกเป็นโจรก่อนจริงไหมเขามาวัดอ่ะ
ถอดหน้ากากก่อน
ถอดหน้ากากก่อน อ่านี่แหละเพื่อน จริงไหมนี่แหละธรรมะล่ะ เฮ้ย